ตะเอ
โอ้
มาแล้ว
มาแล้วสบายดีสวัสดีครับ
สบายดีครับ
เป็นยังไง
ครับผมช่องจำปาพาเพลินนะครับ ตอนนี้คือเข้าขามดานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
ครับ
ก็จะเป็นฝั่งฝั่งลาวแล้วฝั่งปุ่นนะครับ อันนี้คือสุดเขตแดนประเทศไทยแล้วนะครับเดี๋ยว
ใช่ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเราจะข้ามไปก็คือเราต้องไปลอดอุโมงค์
อ่า ก็ต้องไปหลอดอุโมงค์เนาะหลอดอุโมงค์ข้ามไปฝั่งปุ่นเลยนะครับ
ใช่ แม่นไปเดี๋ยวเรา
ไปกัน
ย่างลอดอุโมงค์เนาะ
ไป
ดู
ครับ
ครับ
บรรยากาศ <laughs> จำปาพาเพลินวันนี้พาไปที่ลาว
ครับพาไปลาว
เราจะไปทำอะไรกันนะ
ภารกิจหลายหลายเด้ครับภารกิจหลาย
ภารกิจหลายหลาย
ว่านี่เคยกินเคยกินก่อน
เออ
คล้ายๆก๋วยจั๊บอะไรนะ
อะไรนะเฝอเหรอ
เฟือ
เฝอกับข้าวเปียก
โตเกีย
ใช่ มีเฝอมีข้าวเปียก ก็มีหลาย ๆ อย่างอยู่เดะที่เราบ่เคยกิน
บ่เคยกินหลายอย่างเลยตำตำหลวงพระบางก็บ่เคยกิน
แม่น ติ
เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราเราไปดู signature ของปักเสว่าจะมีอะไรกิน
ได้
จากช่องจำปาพาเพลินจะเป็นจำปาพากินแล้วนะเนี่ย
ไปกันไปเบิร์ดไปเลย
เออ
กินกันเลย
เออ
เปิดไลฟ์เรื่อยๆเนี่ย
ตอนนี้คือหิวแฮง มาถ่าตั้งแต่เช้าเนาะแต่หกโมงเช้าอืมด่านศุลกากร
แม่ อุโมงค์ยาวเติบอยู่
แม่น
ทั้งผุนเขามีอย่างเป็น
เดี๋ยว
signature อาหาร
ต้องไปถามเจ้าถิ่นนะ
เอออยากไปลองอยากไปลอง
เราไปกับเจ้าถิ่นอยู่นะ
ต้องถึงซื้อเนาะ
ใช่ อันนี้เขาก็ข้ามอุโมงค์ไปฝั่งลาวเนาะ แต่ถ้าว่าอยู่อารันเขาเดินข้ามเลยไหม
อารัน
หรือมีอุโมงค์เหมือนกัน
ไม่มีอุโมงค์แต้มอันเดียวเลย ประเทศอยู่ระหว่างเลย
เจ้าขามปุ๊บขาม
รอ
แม่น
เลย
บ่ได้
ก้าวก้าวขาข้างหนึ่งคือไปเลยแม่นบ่
บ่อันนี้ต้องแต้มสองหม่องเนาะไทยกับลาวเนาะอยู่ทางพุ่นเขาแต้มอันเดียวเลย
อ๋อ แต่อันเดียวฟังไทยจบ
แม่นครับ
ข้ามได้เลย
ข้ามได้เลย
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์มาลาวครั้งแรกเนาะของของช่องจำปาพาเพลินเพิ่น
ครั้งแรก แม่นครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ไปอันอารันดุอยู่ แต่ว่าหั้งช่วงนั้นบ่ทันได้เฮ็ด YouTube เนาะอันนี้ก็เฮ็ดไว้
ถามแล้ว
อ่าเพื่อได้ไปไส
เปิดประเดิมช่องกับเป็นผ้าเที่ยวลาวเลย
ใช
นะครับ
่ไป
ไป
มาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจำ ที่ฟังเล่านะครับจำ
จำ จำปึ้ม เป็นจั่งใดอาเสียเสียหยังแหน่เฮ็ดยากบ
เสียค่า
่
ผ่านด่านเนาะร้อยหนึ่งนะครับ
ครับ คนละหนึ่งร้อยบาท
อ่าไหนเขาส
นะฮะ
ง่ายๆเขาก็จะแต้มตรงนี้นะครับ
แตมป์อะไรให้ แวบๆเอ โอเค เป็นใบผ่านด่านเนาะ
ผ่านด่าน
แต่ว่าบัตรตัวนี้ก็คือเราต้องเอาไว้ขากลับนำ
อืมเอาไว้ตอนออก
แม่นห้ามเฮ็ดเสียเด็ดขาด ถ้าเฮ็ดเสียบ่ได้กลับไทยแท้
เอาไว้จำตอนขากลับนำ
แม่น
ครับ
อันนี้เราก็แจ้งเขาว่าเราไป
ปากเซ
ปากเซ
ไปปากเซ
ใช่
ไปปากเซ
เพราะว่าของเรา Buddy Pass มันจะอยู่ได้สามวันสองคืนเนาะเราก็ต้องฟ้าวกลับมาให้ทัน
ครับ
โอเคปะเดี๋ยวเราไปหาคนขับรถเราอยู่ไสน้อบัดตานี้
โดย คนขับรถท่าโดนแล้ว
สิขึ้นอันบันไดเลื่อนอีกอยู่บ่
อืม อ๋อมันเป็นบันไดซื่อ
บ่ไหวแล้ว
ๆ บ่ได้
ขาขึ้นพอได้อยู่ติขาลงบ่ไหวอืม
โอเคเดี๋ยวเราจะพ้อกันนะครับ อยู่ปากเซเลยนะครับเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวมื้อนี้
อืมสิได้ไปไสแหน่มื้อนี้เนาะ
สิได้ไปไสแหน่ยังบ่ทันมี plan
ต้องรอ รอติดตามความสุขอยู่ระหว่างทางใช่ไหม
รอติดตามเลยนะครับ
ครับ แต่รับรองว่าม่วนแน่นอนสำหรับทริปนี้
แม่น แม่นมาแรกๆก็เหงื่อแตกแล้วบ่ค่ะมีรถมาความสุข
มีรถเหรอครับ
ความสุขทำไมน่ารักจังเลย รอเลย รอเลยไสน้อคนขับรถเราจอดรถไว้ไสน้อปกติเราต้องไปทำอยู่ตรงนู้นนะ ตึกนั้น
อ๋อ
แม่นนี่ตึกนี้เขากำลังเฮ็ดแล้ว
อันนี้เขาสร้างใหม่
ใช่เขากำลังเฮ็ดแล้ว Welcome to ลาว
ลาว
สบายดี
ได้แล้วจ้า
นี่เอง
จ้า อยู่ไสน้อรถเรา
อยู่ไสน้อบัด
ตามหารถ
โทรหาบ่
โทรหานำๆอยู่แต่ว่าหั้นอยู่ไส
บ่
สงสัยเราสิได้ขึ้นรถตู้เมือ ไม่ค่ะ
มีรถเหรอครับ
บ่จ้า
มีรถแล้วครับ
เขาก็มีรถตู้ไปฮอด
พู้นเลยบ่
มีมีมี มีรถ
แต่สมมุติว่าถ้าเรามารถโดยสาร สมมุติว่าขึ้นมาจากอุบลเนาะ แต่ผู้โดย ผู้โดยสารต้องลงมาประทับเฮ็ดเอกสารก่อนรถตู้ก็สิข้ามมาท่าจั่งซี้แม่นบ่ครับ
ใช่ ใช่ๆ
ออกมาก็ขึ้นรถตู้ค่อยไปอีกรอบหนึ่ง
แม่น คือถ้าถ้าถ้ารถตู้อยู่อุบลเรามันจะมาฮอดแค่ช่องเม็ก
นะ อา
มันตอนนี้เราก็ต้องเฮ็ดด่านข้ามมาปากเซเอ๊ย
อ๋อ
ข้ามมาฝั่งช่องเม็กก็สิมีรถจากช่องเม็กไปปากเซอีกเทื่อหนึ่งแม่น
ครับ
แม่น มีแล้วค่ะ
มีแล้วครับ โอเคครับ
แต่ว่าถ้าเราขี่รถ อ่า รถทัวร์
ครับ
แม่น พู้นเราเห็นรถแล้วอยู่ข้างล่าง ถ้าถ้าเราขี่รถทัวร์อันนั้นเราจั่งค่อยได้ คือรถทัวร์มันก็จะฮอดปากเซเลย
ได้ข้ามไปเลย อ๋อ
ใช่ รถทัวร์น่ะจะถึงปากเซเลย อุบลปากเซ
ครับ
อา เขาก็สิจอดให้เรามาจ้ำบัตรก่อนทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวจั่งซี้นะ
อา
ทีนี้เราก็ค่อยไปขึ้นรถทัวร์เข้าปากเซอีกรอบ
อืม
อา
หนึ่ง อันนั้นก็คือเสียเงินต่อเดียว
อา
แต่ว่าถ้าขึ้นรถตู้มาจากอุบลมาช่องเม็ก เราก็สิฮอดแค่ช่องเม็ก
อืม
อืม
แล้วก็ต้องต่อรถจากช่องเม็กไปปากเซจั่งซี้นะ
แสดง
ครับ
อัน
ว่า เนาะ รถทัวร์สะดวกกว่า
ใช่ อันนั้นก็ต้องสองต่อ
รถทัวร์สะดวกกว่า ถ้ามารถตู้ก็ต้องมา มาหารถอยู่นี่อีก มาขึ้นรถอยู่นี่อีก
แม่น รถ รถอยู่นี่หลาย รถตู้อยู่นี่หลาย ถ้า
นี่เลาก็สิเอิ้นเมือ
นี่แล้วค่ะ
นี้เลย เลาก็สิเอิ้นพาเมือแบบนี้เลยบ่ต้องกลัว
เหมารถตู้เมือ
ถ้ารถเหมาก็มี รถเหมาก็คือเราเหมาเลยเหมาลำ
เหมาไปทั้งคัน
ใช่ เห็นไหมแก แกบอกว่าสองพัน สองพันห้าแล้วแต่คนเดะ แต่ละคันไม่เหมือนกันแม่น
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าเราจะขี่เป็นรถประจำทางเขาก็น่าจะไปสองร้อยต่อคน
ครับ
ไปสองร้อยต่อคนกลับสองร้อยจั่งซี้นะ
ครับ
อืม มันก็สิมี ถ้าเราเข้าไปฮอดปากเซปุ๊บก็สิมีหม้องจอดรถตู้หลายอยู่
อ๋อ
ตรงหน้าโรงแรมเขาเลย ใช่
สะดวกสบายเนาะ
ใช่ แม่น
มาง่าย
มาถึงรถเราแล้ว อันนี้รถมาท่าตั้งแต่ แต่
ท่าตั้งแต่
7
เช้า
7 โมง
โมงเช้า 7 โมงเช้าเราแล้ว เราแล้ว 9 โมง
แม่น
บ่แม่นหิวข้าวแล้วบ่น้อ
หิวข้าวแล้วล่ะ มีลูกชิ้น
พู้นเด้ มันก็ตั้งกล้องใส่เราคือกัน
นึกว่าสิท่าอยู่ในรถ
แม
ส่บายด
น
ฮอดีแล้วรถเรานะครับ
มีอะไรบ้างนะของ
โอ้สัมภาระหลายอยู่เดะ
สัมภาระเต็มรถเลย
นะครับ ขนอกขนมเนาะไปแจกน้อง ๆ ทางพู้นนำ
แม่น ของลงของเล่นเนาะ
นะครับ ครับของเล่นพร้อม เต็มรถเลยนะครับ
หลาย
ไปแบ่งปันความสุขให้กัน
ใช
นะครับ
่
เอาของไปแบบหลายนะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะ อันนี้เอามาบ่เบิด
เสียอะไรไหม โอ้ หมอลำซิ่ง
สบายดี สวัสดีครับตามวนคนสีเกตครับ
ครับ
โอ้นางท่าต้องโดนทุกคนปีพาสปอร์ตเด้อมื้อหน้าเด้อ
อา
พาสปอร์ตบ่ต้องท่าอันนี้แม่นบ่
ที่จริงอ่ะนี่ด่านน่ะเขาเปิดแต่6โมง
อา
แม่นเขาเปิดคันมีไผมีพาสปอร์ตเขาสิเข้าได้เลย
ผู้โดยสารทุกคนมีพาสปอร์ตก็คือมานำรถเบิดเลย
ใช่
แม่นมานำรถไปได้เลย
แม่นบ่
เออบ่บ่ต้องรอ
บ่ต้องท่าอันนี้เขาเปิด
บ่ต้องรออัน แม่นตัวนี้เปิดจังซี่นะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าบังเอิญว่าเราไป เราก็ไปกะทันหันเนาะ มันตานี้พาสปอร์ตก็เบิด
เออ
บัดตานี้
นี่แหละความสุขอยู่ระหว่างทาง
ฮะ
ใช
เราลุ้นกันเบิ่ง
่
คร
ไปั
บ
สิได้เดินทางไปพุ่นล่ะจนว่าฮอดปากเซยาวๆพุ่นล่ะทีมงานเฮายังโทรมาแล้วโทรมาอีกบ่ว่าแต่แม่ติ๋งบ่ว่าแต่น้องตาดำน้องคำแสงเนาะ
แม่น แม่น
เออ
ปะเดี๋ยว
แต่ว่ายังเช้าอยู่ดอกตอนนี้
แม่น
โอเค
ครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ปากเซเลยนะคร
โอเค แม่น โอัเค
บ
ไป ฉันไป
ครับ ตอนนี้เราก็ข้ามมานะครับฝั่งลาวแล้วนะครับ ก็กำลังสิเดินทางไปปากเซนะครับ
รู้สึกตื่นเต้นเนาะ
รู้สึกตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะ
นะครับ กับครั้งแรกของช่องนะ กับครั้งแรกของช่อง
เออหันมาหน่อยหันมาคุยกันนี่หันมาตั้งนานเออ
ของหมูนะครับ อันนี้ก็คือคนขับรถนะครับตามอุบลนะครับ
สิเป็นแปลก ๆเนาะ
เป็นแต่ว่ากับ
เป็นจั่งใดความรู้สึก
กับบอดอก มันกับเป็นปกติ หรือว่ามันเป็นซีเรนอยู่มาจาก
แม่นครับ
เออเฮาเฮาอาจจะเป็น
ถนนมันกว้าง
แมนมันมันกว้างขวาง
กว้างขวาง
กับขวาง
กว้าง
กว้างขวาง
เออ ถนนมันกว้างขวางดีอยู่
อืมถนนมันมันกว้างขวางดีนะทุกคนมันก็เลย
เออ ยังขับง่ายอยู่
ขับไม่ยากเท่าไหร่เออ
อา
ก็เลยยังขับง่ายอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็
แม่นแม่น
มันอาจสิเหมือนรู้สึกว่าย้อนศรเนาะ ถ้าเทียบกับฝั่งไทยเราอุ๊ยฝั่งนั้นมีมีควายนำ
แม่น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 ครับ แต่ว่ากะเฮากะไปซ่ามาซ่านี่ล่ะอย่าให้ไปแซงไป
ฝั่งนู้นก็สวยอยู่ดี
กันไปเรื่อยๆ
อย่าให้ไผแซง ไปซะใส่
วัน บรรยากาศข้างทางก็สวยเนาะคือจั่งบ้านเราเลยนะครับ แต่ให้ให้ระวังแหน่นะครับ ระวังน้องงัวนะครับ ระวังน้องหมาน้องแมว
แต่ว่าเป็นเป็น
เบาเบาเบา
เป็นบรรยากาศที่แบบว่าคือยี่สิบสามสิบปีหลังเนาะ
แม่นครับ
จากจากตั้งแต่เฮาน้อยๆไปเพราะว่าเฮาเฮาเกิดมาเฮาก็เห็นเหมือนสภาพแวดล้อมแบบนี้มันก็
เออ แม่น เราก็อยู่กับธรรมชาติจั่งซี้แหละมีงัวมีควายจั่งซี้แหละ
แม่นมันมันชอบชอบครับธรรมชาติ
บ้านช่องเราก็จั่งซี้เลยสมัยก่อนจั่งซี้เนาะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาก็คือกันกับกับฝั่งไทยคือกัน
ดีนะ เขาไม่มีเลนมอเตอร์ไซค์นะ
เปิดเปิดเรียนใหม่ด้วยนะเปิดเรียนใหม่
อ๋อเหรอเขาไม่มี เขาเปิดเรียนมาตัว
คือเขาต้องลบอีกมีรถเต็กแรกมีมอเตอร์ไซค์
นะ
แม่นต้องคอยระมัดระวังเอาล่ะอ๋อ
มี ต้องระวังเอา
อ๋อ
ไปสามาสาไป
ไปไปมา
สุดยอดสุดยอด
จังหวะมาเรา
ตื่นเต้นเด้ทุกคนบ่แม่นว่าผมบ่ตื่นเต้นได้ในรอบเกือบว่าสามเดือนไป
ตื่นเต้น
จะไม่ตื่นเต้นได้ยังไงขับรถที่ลาวครั้ง
เออ ครั้ง
เอ
แรก
แรกนะครับครั้งแรกใน
อ
เออ
การขับรถ
เออ
แล้วก็เอารถไทยเข้ามาลาวนะ
แม่น
แม่น
บุกเบิกเลยนี่ทริปนี้คือบุกเบิกเอารถข้ามมาเป็นเทื่อแรก
เออ
มาแบบมั่วๆปูๆปลาๆเลยครับบ่รู้อิหยังเลยเอ้า
เออ
ให้แน่มานำกันหลายคนเฮาก็คอยได้เมืองกันเมืองแย่งกันละมนหนทางนี่ล่ะ
พอได้มีคนสุขรถซอย
เออ
เออน้ำมันเบิด
น้ำมันเต็มถังอยู่
อะฮะ
น้ำมันเบิดไปยู่แท้เออ
ลงทาง มาเปิดลงทางกินพอลิงน้ำกันเออ
นี่ละเดี๋ยวสิ
บ้านอะไร
ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเมืองไปเรื่อยๆแล้วครับบางเทื่อก็สิใส่ intro กลมๆไปให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศของทางฝั่งลาวเนาะ
สวยเนาะ
ในบรรยากาศอยู่
เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว
มันก็สิ่งแวดล้อมหยังก็คือบ้านเฮาเลยล่ะครับ แต่ว่าต่างถิ่นต่างภาษาอาจจะแตกต่างกัน สภาพแวดล้อม
ก็นิดนึง
เหมือนคนเออมันก็สิแตกต่างกันแน่น้อยหนึง
น้อยนึงเพราะว่ามันก็คือ
คันทงไฮ่ทงนาเฮาก็มีคือกันบ้านเฮา
แม่นครับ
แต่พี่น้องไทยลาวเฮาเนาะบ่อยู่บ่ได้
เออไทยลาวก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องคือกัน
แม่น
ทุกอย่างคล้ายๆกันวัฒนธรรมการกินการอยู่ก็คือกัน
นี่
บ่ยากเลยนะครับ
ฉันหาฝูงวัวเลยนะเนี่ยฉันเป็นคนฝูงวัวเลยนะเนี่ย
ว่าสิเอา signature อันเอ่อเห็นให้เห็นไฮไลท์ครับงัวยางผ่าน
วัวยางผ่านทาง เออ
งัวหลายอีหลี
วัวอะไร
แล้วก็ย่างแบบ
เราต้องหลบเขานะไม่ใช่เราหลบเขา
บ่ได้หลบรถบ่ได้ย้านเลย
เออ
แต่เพิ่นมาหากินหยังนะเพิ่นค่ะหยากับบ่มี
ข้ามเลนไงข้ามทางหากิน
นะเป็นประสบการณ์เนาะ
ครับ
แม่นครับ
ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เฮาได้มานะเฮาได้เอารถ
เอารถมาเอง
เอารถมาเองนี่ก็ถือว่าถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
อ่า
ครั้งนี้เออ
แม่น
ก็เป็นครั้งแรกของน้องหนูนะ
ครั้งแรก
แม่น
ได
ครับครั้ง้แรกเข้ามา
ครั้งแรกข้ามมา
ตื่นเต้นเลย
เอายังไงถ้าพูดไปเป็นครั้งแรกของทุกคนที่ได้ขับรถส่วนตัว ที่
ได้
ครับ
ได้นั่งรถส่วนตัวเออ
แต่ครั้งแรกของน้องนุที่ได้มาลาว
ที่มาลาว
เอ อเอา
ครับ
นี่ละ
ทุกอย่าง
น้องโน่นี่แห้งตื่นเต้นตอนนี้บ่ทันได้ปากเลย
ครับ
ต้องขยันพูดหน่อยแบบ
ทุกอย่างนี่
ความตื่นเต้นเออ
เออ
มัน
กำลัง
ครับ
เป็นยังไง
กำเขา
ก็เล่าแบบ
น้องรู้บอกว่า
กำลังจับเก็บภาพ
เดี๋ยวจะไปเลี้ยงเฮียก๊อกก๊อกถ้าได้ก๊อกนี่ เออถ้าได้ก๊อกนี่
อา ถ้าได้ก๊อกน่าจะพูดยาวๆ
โอ้ยน่าจะไหลลื่นเลยแหละเออ
ครับ เออ
ถ้าได้ก๊อกนะ
ไปน้ำกันไหน
กำลังสื่นส้มธรรมศาสตร์อยู่
กำลังสื่อสารธรรมศาสตร์
อืม
เออ
บอกยังบ่ออกตอนนี้
ครับ
โอ้ยยังบอก
เออ
น้องใหม่เนาะน้องใหม่
กำลังเรียนรู้อยู่
น้องใหม่มาอาจจะเว้าบ่ทันได้เก่งเด้อครับ
แม่
เนี่ย
นก็ฝาก FC เนาะ FC ติดตาม
จั่งใดก็ฝากฝากแหน่ อันใดบ่ บ่ดี อันใดอยากให้แนะนำ แนะนำโลดเด้อครับ
แหมอยากให้ปรับปรุงหม่องใดนะครับ
เนี่ย และ
พิมพ์มาได้เลยนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราในเด้อสุขสุขคน
พิมพ์แจ้งมาได้เลย ครับ
นี่ก็ตำรวจเนาะ
ตำรวจลาว
ตำรวจ
อา
Say hello
นี่เนาะ
Say hello
ทักทายเพื่อนบ้าน
เขาจับอะไร
ไปคอยไปเจอกันอยู่ปากเซ่พุ่นละบ่ฮู้ว่าสิฮอดยามใดก็คลิปนี้ยาวแล้วบ่
ยาว
ยาวแล้วครับ
ยาวแล้วเนาะเป็น
อ่า
คลิป เปิดมาก่อนข้ามด้านเนาะ
แมนครับ
ครับ
ความอันนี้แบบครั้งแรกนะนะเออ
ครับ
ก็
เอา
ตื่นเต้น
เลยอยากถ่ายหลาย
ก็รอ EP ต่อไปดีกว่าคลิปนี้ก็สิยาวแล้วก็มาฮอดท้ายรายการแล้วทุกคนก็สิขออำลาพาจากเนาะ
คร
ๆอ่า
ับ
เอาปิดคลิปให้น้องไว้เพิ่นลองปิดคลิป
ครับ
เขาปิดกันแล้วเขาเปิดไมค์มา
เออ
เอา
ตอนนี้เขาก็ขามาเล่าวแล้วนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเขากับสิพาไปเที่ยวเลยนะครับ บรรยากาศการเดินทางก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคนใดที่เอารถมาเองนะครับ หรือว่าบ่มีพาสปอร์ตละนึง หรือคนที่มีพาสปอร์ตก็ดีนะครับก็ง่ายทุกอย่างเลยบ่มีอีหยังยากนะครับ พาสปอร์ตชั่วคราวก็ให้ได้สามมื้อนะสำหรับคนใดที่อยากตามมานะครับ
อืมครับ
หรือว่าอยากเปิดประสบการณ์เที่ยวลาวคือกันแบบนี้เทื่อแรกคือกันนะครับ ก็มาได้นะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ กด Subscribe นะครับช่องจำปาพาเพลินนำนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะ FC